ครับสวัสดีครับ โครงการปลูกทุเรียนนะครับเพื่อการ อบรมนะครับที่สวนดร.กร สุขเกษมนะครับ ภายใต้มูลนิธิดร.กร สุขเกษมนะครับ ทุเรียนเป็นพืชเศรษฐกิจที่กำลัง ได้รับความนิยม และมีความสนใจแล้ว เพิ่มพื้นที่ปลูก เยอะมาก นะครับในประเทศไทยนะครับ ก็ เมื่อก่อนก็มีไม่เท่าไหร่นะครับนี่ก็ ไม่ต่ำกว่าล้านไร่นะครับ อุปสรรคและปัญหาในการปลูกทุเรียนมีเยอะมากนะครับ ปลูกกันไม่ค่อยผ่านนะครับก็เป็นการเสียเวลาและก็เสียต้นทุนในการซื้อกล้าพันธุ์นะครับ กล้าพันธุ์ทุเรียนก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์ที่นิยมที่สุดก็คือหมอนทองนะครับ ทุเรียนที่เรานำมาปลูกก็ ไซส์ประมาณ50เซนนะครับ หลังจากปลูกก็ได้ผลดีมากนะครับ ใน ระบบก็มีความแตกต่างจากที่อื่นนะครับเราจะมีการใช้ RD 2551นะครับเพื่อฉีดทุกวันนะครับ ใช้โดรนพ่น ในช่วงเช้านะครับหรือว่าถ้าไม่ว่างก็ช่วงเย็นนะครับ เรามาดู การเจริญเติบโตนะครับ มาดูว่าได้ผลมากน้อยแค่ไหนนะครับ ดินนี้เราเอามาจากสระ เราใช้แมคโครขุดนะครับ แล้วก็เอามา ใส่1คันรถนะครับ ดินส่วนใหญ่เป็นพื้นฐานเป็นดินทราย แต่ก็จะมีกรวดนะครับลูกรังปนนะครับ ที่เห็นอยู่ต้นเล็กๆนั่นคือ เราจะมีการ ปลูกแตงโมนะครับ ส่วน รองลงมาจากแตงโม เราก็จะปลูกกล้วยไข่นะครับ เป็นการสร้างรายได้แล้วก็ ลดแรงปะทะของลมนะครับ อีก ประมาณ10 เดือน กล้วยไข่ก็จะสูงแล้วให้ผลผลิต กล้วยไข่ก็จะ ลดการปะทะของลมภายในสวนนะครับ หลังจากที่ ความชื้นหรืออะไรต่างๆก็จะ ค่าเฉลี่ยจะเก็บความชื้น ได้อย่างดี สมดุลแล้วก็ไม่แห้งเร็วเปียกเร็วนะครับ เนื่องจากกล้วยไข่ มี ความสามารถที่ ดึงน้ำเข้าไปในลำต้นนะครับ ทำไมเราจึงเลือกกล้วยไข่กล้วยไข่จะมีการให้ผลผลิตหรืออุ้มท้อง ประมาณ1เดือนนะครับ กล้วยอื่นจะใช้เวลาถึง3เดือน จะยาวไปนะครับผลผลิต กล้วยไข่ก็จะเร็วนะครับ โดยข้อมูล ทั่วๆไปนะครับ พื้นที่ประมาณสัก6ไร่นะครับ ปีหนึ่งก็จะสามารถทำ รายได้ 400,000 นะครับ ส่วนพื้นที่นี้ มีประมาณเกือบ50ไร่นะครับ ก็ สามารถ สร้างรายได้ระหว่างที่ทุเรียนยังไม่ให้ผลผลิตนะครับ ทุเรียนที่เห็นอยู่นี้ก็คือทุเรียนหลังปลูก15วันนะครับ ใบหรือว่า ยอดต่างๆก็เริ่มเดินแล้วก็เขียว เป็นเงา บ่งบอกถึง มีแนวโน้มที่ดี ทำ ระบบการเจริญเติบโตอยู่ในเกณฑ์ดีมากนะครับ ก็อาจจะมีบางต้นนะครับ เพราะว่า เรานำมาจากทางใต้นะครับ ทางชุมพรแล้วก็มีการ ปลูกเลยไม่มีการพัก ค่อนข้างที่จะเสี่ยง แต่เรามี RD 2551 นะครับ คอยฉีด บำรุงแล้วก็ ปรับ ระบบราก ให้สัมพันธ์กับดินได้เนื่องจาก มีการฉีด RD 251 นะครับ ก่อนที่จะปลูกนะครับระหว่างขุดหลุมนะครับเราใส่ขี้ไส้เดือนไปนิดนึงประมาณ1กำมือแล้วก็นอกนั้นก็เป็นแกลบดิบ เพื่อให้น้ำซึมผ่านได้ดี เนื่องจากดินทรายบางที น้ำลงไปจะแน่นนะครับ ระบบน้ำนะครับ เป็นระบบที่จากธรรมชาตินะครับขอเชิญ มาคุยระบบน้ำนิดหนึ่ง ช่างเชิด อยู่เขต น้ำอ่างนะครับ อำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ก็เป็นช่างที่เรา คัดเลือก มา เป็น ผู้รับผิดชอบนะครับ ในการ สร้างในการดูแลทั้งระบบ อยู่ต่อเนื่องนะครับ โอเคครับ แนวคิดในการสร้างตัวนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็พื้นที่เรากว้างนะครับ เราก็ต้อง
ครับ
คิดว่าเราจะเก็บน้ำยังไงได้เยอะปล่อยน้ำยังไงจะให้ได้มากครับ
ครับ
เราก็เลยสร้างเป็นอาคารขึ้นมา
ครับ
แล้วก็ซื้อถังมาเก็บไว้
ครับ
ตอนนี้ เรา เก็บน้ำได้ 20,000 ลิตรนะครับพออาคารของเรา
ครับ
ครับ
พอไหมครับสำหรับ
พอปล่อยต่อครั้งก็จะพอดีครับ แต่ทีนี้น้ำเราก็จะมีปั๊มโซลาร์เซลล์
อ่า ครับ
ขึ้นอยู่ตลอด
ครับ
คือน้ำลดก็จะเพิ่ม น้ำลดก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆ
ครับ
คือจะไม่ให้น้ำขาดถัง
ครับ
ครับ น้ำเราก็จะไหลเรื่อยๆ
ครับ
จะไม่ขาดถังแล้ว เราก็มีที่เก็บ ตอนนี้เราเจาะบ่อบาดาลเอามาเก็บกัก
ครับ
กับก็พอใช้สอย
ครับ
ใช้ในกับสวนทุเรียนของเราก็โอเคครับ
ครับ
ถ้าน้ำไม่มีขาด
แล้วระบบน้ำ ใช้หัวหยดใช่ไหมฮะ
ครับใช้หัวหยด
ทำไมมีแนวคิด ใช้หัวหยด ทำไมไม่ใช้หัวสเปรย์หมุน
อันนี้ คือท่านด็อกเตอร์เขาก็
อ๋อ
ได้ทดสอบทดลองมานะครับอยากทดลองแบบใหม่ๆครับ
อ๋อ ครับครับ
ครับ
ครับก็ พูดถึงระบบใหม่นะครับ
ครับ
ส่วนนี้ ไม่เหมือนที่ไหน
ครับ
และไม่เหมือนใครนะครับมีการปลูกแตงโมมีการปลูกกล้วยไข่ร่วมกับทุเรียน และอีกอย่างหนึ่งก็คือใช้หัวน้ำหยดนะครับหัวน้ำหยดก็ ส่วนใหญ่ไม่มีใครใช้นะครับระบบของทุเรียน จะเป็นหัว มินิสปริงเกอร์หรือ
ครับ
โดยส่วนใหญ่นะครับ เราก็คงจะต้อง ตามดูแต่มีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนครับดูจากต้นที่ปลูกแล้ว
ก็น่าจะ
15 วัน
เกิน90นะครับ <laughs> เกิน 90% นะเพราะดูพืชจากพืชแล้วก็ไม่มีเฉานะครับ
อ๋อ
ได้รับน้ำพอครับ
ครับ ความมั่นใจเกิน 90%
ครับ
สำหรับ ช่างด้วยแล้วเคยทำเกษตร เป็นอาชีพด้วยนะครับ
ครับ
ที่เห็นโรงอยู่นั่นเป็นโรง โซลาร์เซลล์ใช่ไหมครับ
ครับโซลาร์เซลล์
อ๋อ โซลาร์เซลล์ก็ ดูดน้ำขึ้นไป
ครับคือเอาจากที่กักเก็บขึ้นไปบนแท้งอีกทีนึง
พอเต็มแล้ว
เขาก็จะตัดครับทำลูกลอยไว้
ระบบอัตโนมัตินะครับน้ำรับรองว่าน้ำไม่ล้นแน่นอนนะครับ
ครับ น้ำไม่ล้นก็น้ำไม่ขาด
มีอะไรเพิ่มเติมครับ อยากจะ พูดเพิ่มเติม
ก็
เชิญชวน
ครับ
คนมาดูงานเนาะ
ครับก็อยากให้มาดูกันครับว่าระบบของเรา ไม่เหมือนใคร
อ่า
ครับได้มาดูสิ่งแปลกๆครับ
อ่า อ่าก็ถือว่าเป็นใหม่เนาะใหม่
ครับระบบใหม่
อ่า
ซึ่งยังไม่เคยมีใครทำนะครับ
ครับก็ มาดูงานเพื่อประโยชน์สำหรับตัวท่านเอง
ครับ ครับ ครับ
นะครับ ก็เชิญมาถ้ามาก็โทรมานะครับ
ครับ
0863280914 นะครับอยู่เขตน้ำอ่างเนาะ
ครับ
โอเค
สวัสดีครับ